สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับชานะครับ ที่ ฮอนด้า ตลิ่งชัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในโชว์รูมขายรถใหม่ป้ายแดงครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของคันนี้นะครับ รถรุ่นนี้เลยตัว City Turbo RS ห้า ประตูนะครับ ราคาป้ายแดงของเขาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเดินชมในส่วนออปชันรอบๆตัวคันของเขานะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากแต่ไฟหน้ากันเลยเนี่ยครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นระบบแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ daytime ให้นะครับ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจังหน้าของเขานะครับ ก็เป็นกระจังหน้าสีดำเงา มีโลโก้ rs ติดอยู่นะครับ ไฟตัดหมอกของเขานะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วก็มาดูในส่วนของข้างนี้นะครับ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นกระจกมองข้างสีดำเงา มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็ครีบฉลามสีดำนะครับ มีอยู่ในรุ่น rs นะครับ กันชนหน้าหลังสเกิร์ตข้างนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ rs นะครับ ชุดแต่งของเขากระจกบานหน้าหลังเขาก็จะมีไล่ฝ้าให้นะครับ ในส่วนของตัวล้อเขาครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก สีดำเงาสปอร์ต หน้ากว้างของยางเขาก็อยู่ที่ หนึ่งแปดห้า นะครับ ความสูงของยางก็อยู่ที่ หกสิบ ระบบเบรกของเขานะครับ หน้าหลังก็จะเป็นหน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะครับแล้วก็ช่วงล่างของเขานะครับ จะเป็นระบบแบบด้านหน้า MacPherson Strut นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลง แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นช่วงล่างแบบ torsion beam นะครับผม ก็รับชมเบื้องต้นกันครับ สำหรับภายนอกเขา เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมจะอัปเดต ออปชันภายในให้ว่ารถรุ่นนี้ออปชันภายในเขาจะล้ำหรูแค่ไหนก็ติดตามกันต่อใน อี พี หน้าเลยครับ